เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่ว่า ปวดบ่า ปวดบ่ามาใส่แขนแบบนี้เนาะ แล้วก็ปวด ปวดหัวเข่า หัวเข่ามันเข่งมันบ่ย่านแบบนี้ถ้าปวดขึ้นมาแบบนี้ มาใส่ก้นแบบนี้ มาใส่กระดูกขาห้าแบบนี้ขึ้นมาเลยหอดคายนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ เฮ็ดแบบนี้ได้มีแห้ง ให้ก้มแบบนี้เนาะให้เหยียดขาแบบนี้แล้วก้มแบบนี้ ก้มแบบนี้ แล้วมือเฮ็ดจังซี่ แล้วก้มแบบนี้ ท่านถาสมมุติว่าใครบ่ทันเคยเฮ็ด แล้วก้มบ่ไหลเพราะว่าเจ็บสันหลังก็ให้คอยเฮ็ดเอาคอยเฮ็ดเทื่อน้อยเฮ็ดมือละน้อย มันก็สิย่านเด้อมันก็สิ ย่านเอ็นเฮาแล้วมือเฮ็ดจังซี่ จับแบบนี้ มันจับแบบนี้ เฮาก้มเฮาจับแบบนี้ นี่ เฮาจับแบบนี้ แผ่นหลังเฮา แขนเฮาบ่าเฮาที่ปวดหัวเข่าที่ปวดก้น ก้นเฮาปวดมาใส่หัวเข่า ปวดตามข้างต้นขาต้นแขนนี่ เฮ็ดแบบนี้แบบนี้มีแห้ง เฮาก็จับลงมาแบบนี้เอง เพราะว่าแขนเฮาก็มันก็เข่ง ขาเฮาก็เข่ง ขาเฮามันสิซื่อแขนเฮามันก็สิซื่อเฮาก้มได้ เฮาก้มแบบนี้ มีแห้ง คันถ้าเฮาเฮ็ดบ่ทันได้ก็ให้ ให้เฮ็ดโหมดนี้อีกโหมดนี้ก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคันถ้าว่ามือเฮาบ่ถึงมือเฮาบ่ถึงตีนแบบนี้เนาะ นี่ นี่มือเฮาบ่ถึงตีนแบบนี้เนาะ ไก่พ่อแม่พี่น้องย่อขึ้นแบบนี้ก็ได้ ค่อยๆย่อขึ้นแบบนี้เด้อย่อขึ้นแบบนี้นี่ ย่อขาขึ้นแบบนี้เนาะ นี่เห็นบ่ แบบนี้ก็มีแห้ง ถ้าย่อขึ้นแบบนี้มีแห้ง เพราะว่า ถ้าเจ็บบาเนาะ ถ้าเจ็บบาแค่นี้มาใส่แขนเฮาแบบนี้มันปวด มันก็หายเพราะว่าเส้นเอ็นเฮา มันได้ขยายมันได้ มันได้ยืดเอ็นเส้นเฮามันได้ยืดขาเฮาการที่เฮาเจ็บนี่ เจ็บก้นบ่ เฮาเจ็บบั้นท้ายเจ็บก้นมาใส่บนขาหั่นต้นขาหั่นมาใส่หัวเข่าหั่นนี่ว่ามันเข่งมันบ่ย่านเฮาเฮ็ดแบบนี้มันย่าน เฮาย่อขึ้นแบบนี้เนาะ ย่อขึ้นแบบนี้ เห็นบ่ ตัวเฮาเข่งบนนุ่มนี่เนาะเข่งบ่ดิน บนหัวเข่าเฮามันใต้หัวเข่าเฮานี่มันเข่งแต่ว่า มันสิบ่ย่าน มันก็ย่านเด้อ มันก็ย่านก็มีแห้ง เฮาก็เฮ็ดสองผาข้างเฮาย่อขึ้นย่อลงแบบนี้เนาะ แบบนี้เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ ขาเฮามันก็เหยียดไหลนี่ ขาเฮามันเหยียดซื่อไหลเฮาก็มีแห้ง มือเฮาก็จับไหลแบบนี้เฮาก็มีแห้งเฮาก็ย่อขึ้นอีกนี่ นี่ นี่ บ่นี่ถ้ามันเข่งมันก็มันก็ย่านนี่บ่นี่มันเข่งมันก็ย่าน เฮาก็เปลี่ยนเบื้องเฮ็ดนี่ เอาบ่นี่เฮ็ดอีกนี่ นี่เห็นบ่มันก็ย่าน จากที่ว่าเฮาปวดปวดแบบนี้เนาะปวดบ่นี่เด้ ปวดบ่นี่นี่เฮานี่บ่อนคอมันหัวเข่าเฮานี่พับบ่ได้แม่นบ่ เฮาเก่งบ่ได้เฮาก็ย่านออกมันก็ย่านมีแฮงบ่เฮาก็เบ่งตัวออกมาแบบนี้เด้อ ให้เบ่งมาแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ เอาใส่บนบ่าบนบ่าเฮากับแขนเฮานี่ นี่ นี่บนบ่าเฮามักปวดบ่าแม่นบ่ปวดบ่าแล้วมาใส่แขนแม่นบ่ แล้วก็ปวดก้น ก้นท้ายเฮานี่ นี่ ปวดก้นท้ายเฮานี่ มาใส่บนต้นขาเฮาใจมันปวดใส่หัวเข่าจั่งซี้แม่นบ่ เฮ็ดแบบนี้ย่านมีแฮงเฮาก็ย่อขึ้นย่อลงแบบนี้ ย่อขึ้นย่อลงแบบนี้แล้วแต่เราสะดวกเนาะเฮาเฮ็ดใหม่ นี่ เฮาเฮ็ดไปมื้อเล็กมื้อน้อย มันก็ดึงมันก็ย่านเฮาก็บ่ปวดหัวเข่า บ่ปวดต้นขาเป็นก้นก้นก้นเฮากับต้นขาเวลาเฮาลุกขึ้นก็ง่าย มันบ่เจ็บมันบ่จังอีกนี่ นี่ เฮาก้มมาคันพ่อแม่พี่น้องจับได้บ่แบบนี้ คันเราจับบ่ทันได้เฮาก็บ่จับเพราะว่าเฮาบ่ทันเคยเฮ็ด อือเฮาก้มลงแบบนี้ ให้ขาเฮาซื่อเลยให้แขนเฮาซื่อเลยเด้อ ให้มันจ้ำพื้น แบบนี้มีแรงหลายมีแรงหลายเด้อ มีแรงหลายเฮ็ดมื้อเล็กมื้อน้อยเฮ็ดช่วงเฮามีเวลาเวลาใดเฮาว่างเฮาก็เฮ็ดเฮาเฮ็ดคุมื้อเนี่ยเอ็นเฮาเส้นเฮามันก็ยาน มันก็บ่ปวดมันก็มีแรงเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ